ไปต่อดีกว่าเดี๋ยวพาไปเที่ยวเขาใหญ่ไปไหม
ไปค่ะชอบ
จะพาไปบ้านที่พี่ตั้งอ่าแอบสะสมเงินสร้างไว้
ไม่ใช่ละไม่ไม่เอาไม่ไปบ้านพี่ตั้งได้ไหมอะ มีบ้านคนอื่นไปอีกไหมอะ
ไปบ้านคนอื่นเหรอ
เอาไปบ้านคนอื่นดีกว่า
อ่ะงั้นเดี๋ยวพาไปบ้านของคุณมิ้นดีกว่า คุณมิ้นชาริตานะคะ
เออ คุณมิ้นท์ชลิดา
เออพี่ชาริดานะคะ แล้วก็คุณภูผา
ค่ะ
อุ๊ยสองคนนี้แน่นอนอยู่แล้วล่ะนะเขาก็เป็นแฟนกันมาโอ้โหสิบปีได้แล้วนะ
ใช่ใช่
แต่วันนี้เนี่ยไม่ใช่ต้องออกพาไปค่ะต้องออกเป็นคนที่มาเล่าให้ฟัง เพราะว่าคนที่พาไปจริงๆ คือคุณป๊อกแล้วก็คุณมาร์กี้นั่นเองค่ะ
อ่า
คุณผู้ชมค่ะอ่ะเราไปดูกันบ้านแบบสไตล์มินิมอลนี่อุ๊ย
โอ้ยน่าอยู่นะ
น่ารักจริงๆเลยค่ะ
อื
เป็นบ้านที่เขาใหญ่นะคะสำหรับคุณป๊อกคุณมาร์กี้เนี่ยเขาบอกว่าบุกไปบ้านหลังใหม่ของคุณมิ้นท์และคุณภูผานะคะ
ม
ที่เขาสร้างไว้และนำใจภูมิเสนอมากๆเลยนะคะว่า ออกแบบมาแบบเห็นแล้วสะดุดตา
อ่ะอ่ะอ่ะอุ้ยกินหมูท้าชิวอะ
แล้วดูแบบ เอ้ยดูดูชอบเนาะ feel แบบนี้นะเขาบอกว่าราคาไม่แพงแต่ของเล่นอะเยอะมากๆเพราะเขามีลูกมีหลานเยอะไง
ชอบชอบ อืม อ๋อ
ก็เลยนะคะเข้าไปดูในรายละเอียดข้างในน่ายังใช่ข้างนอกเมื่อกี้มองเหมือนจะเป็น
อุ้ยข้างใน ข้างในน่ารักอ่ะอืม
feel เหมือนคล้ายๆโรงเรียนเนาะ
เหมือนบ้านสวนอยู่
เออเป็นบ้านสวนนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะคุณป๊อกคุณมากกี้เขาบอกว่าปีใหม่ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรก็เลยอ่ะอย่างนี้ละกัน
อ่า
ไปบุกบ้านของทั้งคู่นี้แหละนะคะ ซึ่งเป็นบ้านของคุณภูผานะคะ และคุณมิ้น
ค่ะ
ซึ่งก็มีน้องมีก่าน้องมีย่านะคะ แล้วก็มีคุณน้าเนี่ยแหละนะคะ
อืม
ก็เล่นอะไรกันอย่างที่เห็นในภาพ แล้วก็ยังพาไปเที่ยวสวนสัตว์ที่โบนันซ่าแล้วก็มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลย แต่ทีนี้มาลองดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของบ้านหลังใหม่ว่าเป็นการออกแบบและทำเองเกือบทั้งหมด
อืม อู้
โดยความช่วยเหลือนะคะ ได้มาจากพี่คนขับรถจ้ะ
เออเลิศเนาะ
เออเขาบอกว่าอาสามาช่วยตั้งแต่ทำสวนหน้าบ้านเอาหินมาปูเป็นทางเดิน
อืม
ติดไฟสวยๆ เพราะว่าพี่คนขับรถเนี่ยบอกว่าถ้าให้ช่างทำอ่ะแพง
อืม
เออรวมถึงช่วยทำมุมโชว์สุดมินิมอลที่จะเปลี่ยนไปตามเทศกาลเนี่ยที่เราเห็นมาสักครู่เขาก็จะเปลี่ยนไปตามเทศกาลเอ่อปีใหม่คริสต์มาสตรุษจีนอะไรวาเลนไทน์อะไรต่างๆของเขา
ค่ะ อืม เออ ค่ะ
จากตอนแรกอ่ะช่างคิดราคามา ห้าหมื่นนะจ๊ะ
อ่าฮะ
แต่พอทำเองปุ๊บงบประมาณเหลือแค่ แปดพัน บาทค่ะ
เฮ้ยมันต่างกันเยอะมากเลยนะเอาจริงไม่ถึงหมื่นเลยอ่ะเออ
เอ อ นี่ไงเขาบอกว่าส่วนของที่โชว์ก็จะสั่งมาจากจีนบ้างนะ
ค่ะ
แล้วก็ราคาเขาจะถูกมากนะคะ แต่พอจัดออกมาโดยรวมแล้วเห็นไหมว่ามันสวยนะคะ
เออ
หลังจากที่ไปเที่ยวมาเหนื่อยๆก็ถึงมื้อค่ำสาวมิ้นก็เตรียมเลยค่ะ ที่เราเห็นเมื่อสักครู่
อ่า
หมูกระทะชุดใหญ่นะคะ มาเลี้ยงทุกคนอย่างอิ่มหนำสำราญเลยก่อนที่จะพักผ่อนกัน แล้วก็ตื่นเช้ามาก็มีการกินอาหารแบบว่าไข่กระทะแซนด์วิชไข่ดาวนะคะ
อืม
ซึ่งสาวมากกี้บอกว่าไม่ขอพูดเยอะ ขอให้ทุกคนเนี่ยไปจินตนาการรสชาติกันเอาเองละกัน เพราะว่าตอนนี้หิวแล้วก่อนที่จะ
หิวจริง
ล่ำลากันไปนะคะ เออนี่แหละก็เป็นภาพน่ารักน่ารัก
อืม enjoy
อันนี้ก็เป็นแก๊งเพื่อนเขาเนาะเขาก็สนิทกันนะสมัยที่คุณมากกี้ยังรับเล่นละครอยู่ก่อนที่จะมาแบบเป็นคุณแม่อย่างเต็มตัวไง
ค่ะ ใช่ ใช่เนี่ย แก๊งอะไรนะแก๊งอะไรชื่อแก๊งเฟอร์เฟอร์บีใช่นะคะก็เป็นเพื่อนๆกันตอนนี้คุณ
เฟอร์บี้ อืม
คุณมาร์กี้ก็เป็นแบบคุณแม่แล้วลูกสองมิก้ามิยา
คุณแม่
enjoy มากเลยเขาสนุกสนานกับการไปเขาใหญ่มาก
เนาะ
นะคะน่ารักอะใครที่แบบว่ายังไม่ได้ดูก็ไปติดตามย้อนดูนะช่อง YouTube ของคุณป๊อกแล้วก็คุณมาร์กี้นะคะอะเป็นล่าสุดเลยเป็นทริปที่เขาแบบว่าไปปีใหม่กัน
ค่ะ ถูกต้อง
นะคะอะติดตามกันด้วยคุณผู้ชม